มาถึงส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่เป็นเว็บ e-commerce หรือว่าเว็บขายของนะครับทำ sale page แบบนี้นะครับก็คือเรื่องของการจัดการออเดอร์แล้วก็การชำระเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าก่อนอื่นเวลาที่ลูกค้าสั่งของเข้ามาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรารับออเดอร์ยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันว่าเราจะตั้งค่าการชำระเงินยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่หน้า sale page อีกสักครั้งหนึ่งนะครับทบทวนกันอีกทีหนึ่งก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาแล้วก็ กดสั่งซื้อนะครับที่ด้านล่างของหน้า sale page ก็จะมาที่หน้าสินค้า สามารถหยิบใส่ตะกร้าได้นะครับ แล้วก็มาที่หน้า ตะกร้าสินค้าเสร็จถ้าคือของผมเนี่ยมันขึ้นที่อยู่ตรงนี้เพราะว่า ผมล็อกอินเป็นบัญชีของผมอยู่นะถ้าเกิดว่าไม่ได้ล็อกอินเนี่ยที่หน้าตรงนี้การจัดส่งมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะยังไม่มีการคำนวณการจัดส่งนะครับ ลูกค้าก็ต้องกดสั่งซื้อและชำระเงินปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้กรอกข้อมูลทีนี้มันค่อยขึ้นมาว่าการจัดส่ง ต้องเสียเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ก็หลังจากที่กรอกเนี่ยครับข้อมูล เสร็จปั๊บสมมติลูกค้ากรอกข้อมูลเสร็จปั๊บยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ รูปแบบการชำระเงินจะเป็นโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ถ้าเราย้อนกลับมาดูที่การตั้งค่า Woocommerce การตั้งค่าแล้วก็ที่การชำระเงินนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราได้มีการเปิดใช้งานการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นแบบนี้เรารูปแบบการชำระเงินเลยเป็นโอนเข้าบัญชีธนาคารอยู่นะครับ คราวนี้ผมจะกดสั่งซื้อเลยนะครับ ผมจะลองกดสั่งซื้อเลยนะครับพอกดสั่งซื้อปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันก็จะโหลดสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ว่าสั่งซื้อ ได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะครับ มีเลขคำสั่งซื้อขึ้น มีวันที่บอกนะครับ มีอีเมล มีเงิน มีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็รูปแบบการชำระเงินเป็นโอนเข้าบัญชีธนาคาร ทีนี้สำหรับลูกค้าเวลามาถึงหน้านี้ก็จะ ทำแล้วทำยังไงต่อยังงงอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการใส่ข้อมูลเรื่องของการชำระเงินไปนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเราเองนะครับ ถ้าเกิดผมกลับมาที่หลังบ้านแล้วก็ไปที่คำสั่งซื้อนะครับ จะเห็นว่าเราจะได้รับคำสั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากคนนี้นะครับ แล้วก็สถานะจะเป็นรอแจ้งชำระเงิน เพราะว่าการโอนเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเราต้องตรวจเช็คก่อน พอตรวจเช็คเสร็จแล้วเราถึงจะเปลี่ยนสถานะให้เป็นชำระเงินแล้วได้นะครับ คราวนี้กระโดดกลับมาดูที่อีเมลของร้านค้านะ อีเมลผู้ขาย อีเมลร้านค้านะครับ ผู้ขายเนี่ยเจ้าของเว็บเจ้าของร้านเนี่ยก็จะได้รับคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เป็นเข้ามาทางอีเมลนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มีการไปทดลองทำแล้วอีเมลไม่เข้านะครับ แปลว่ามันอยู่ที่สแปมนะครับ มันอยู่ที่สแปม คืออันนี้ผมยกตัวอย่างด้วย Gmail นะ เพราะว่าผมใช้แต่ Gmail ไม่ได้ใช้เมลแบบอื่นนะครับ แต่มันก็จะคล้ายกันหลักการเนี่ยก็คือมันจะมาอยู่ที่สแปม ทีนี้เวลาอีเมลมาอยู่ที่สแปมทำยังไงนะครับ ก็ให้มาที่อีเมลในสแปมเนี่ยแล้วก็มากด report ว่ามันไม่ใช่สแปมนะครับ มันก็จะเด้งกลับขึ้นมาอยู่ใน inbox นะครับ แล้วคราวหน้าเวลาอีเมลที่มาจากที่เดิมตรงเนี้ย มีการส่งเข้ามามันก็จะไม่เข้าสแปมแล้วนะครับ ก็ให้มาทำครั้งแรกครั้งหนึ่งนะ ทีนี้พอมีอีเมลตรงนี้เข้ามาปุ๊บตรงนี้ครับก็เราก็จะเห็นว่ามีคน สั่งซื้อเข้ามานะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราได้รับคำสั่งซื้อมาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าลูกค้าก็จะเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้อีเมลตัวหนึ่งก็คือขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะแจ้งว่า รายละเอียดการสั่งซื้อเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นไออีเมลตรงนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้นะวิธีตั้งค่าก็คือกลับไปที่ Woocommerce นะครับ มาที่ตั้งค่าแล้วก็มาที่อีเมลนะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่าผู้รับ อีเมลผู้รับได้นะครับแล้วก็มาตั้งค่าอีเมลแต่ละอันคือมันจะ customize หรือว่าตั้งค่าได้นิดหน่อยไม่ถึงกับ 100% ยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมจะตั้งค่ารอยืนยันชำระเงินก็คืออีเมลตัวนี้ อีเมลตัวนี้อีเมลที่ลูกค้าได้รับขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนี่แล้วก็รอชำระเงินอันนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาแก้ไข text ได้นิดหน่อยเช่นตรงนี้นะแล้วก็ส่วนหัวของอีเมลนะอันเนี้ยขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อก็มาแก้ได้ additional content อันนี้จะอยู่ด้านล่างสุดตรงนี้ก็มาใส่ได้ we are looking forward ตรงนี้เห็นไหมครับก็มาแก้ได้นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับพอถ้าเรากดกลับมาที่อีเมลนะครับที่หน้าอีเมลที่เห็นอีเมลทั้งหมดตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเห็นว่าเรา สามารถมาแก้ชื่อตรงนี้ได้เห็นไหมครับ จากที่อยู่อะไรสีพื้นเนี่ยสีพื้นเป็นสีม่วงอ่ะสีของ Woocommerce อ่ะก็คือตรงนี้ก็มาแก้ไขได้นะครับสีตัวอักษรอะไรตรงนี้แก้ไขได้แล้วก็กดบันทึกนะครับอันนี้ไม่ทำให้ดูนะอันนี้ไปลองเล่นแล้วก็ลองแก้กันดูเองแล้วก็ทดสอบดูนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการชำระเงินกันบ้างนะครับณตอนนี้ลูกค้าเข้ามาที่หน้า thank you แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ชำระเงินแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะชำระเงินยังไงด้วยนะครับ ผมจะกลับมาที่WooCommerce แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาที่การชำระเงินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมกดเข้ามาที่เนี่ยตอนนี้เราเปิดใช้งานโอนชำระเงินอยู่ใช่ป่ะผมกดเข้ามาที่จัดการตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะ จะเห็นว่านี่ชื่อก็คือ ชื่อของไอ้รูปแบบการชำระเงินอันนี้นะครับก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอันนี้คิดว่าไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้คือชำระเงินโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร จะอยู่ตรงส่วนก่อนหน้านี้เดี๋ยว พาไปดู เดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวมาที่หน้าตัวนี้ใหม่ สั่งซื้อใหม่หน้า sale page นะครับแล้วก็หยิบใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ไปที่สั่งซื้อและชำระเงินอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับคือนี่ ชื่อเอาใหม่นะชื่อคือตรงนี้โอนเข้าบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดคือตรงนี้ นี่ชำระเงินโดยการโอนนะครับแล้วก็ ขั้นตอนเดี๋ยวมันจะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับขั้นตอนนะครับแล้วก็รายละเอียดบัญชีตรงนี้ก็คือเราก็จะใส่เลขบัญชีของเราไปได้นะครับ ทีนี้จะมี 2 วิธีการแจ้งชำระเงินนะครับที่ผมแนะนำให้ทำเบื้องต้นตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทำได้เลยทันทีนะแล้วมันก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ payment gateway payment gateway เนี่ยคือเราก็ต้องไปหาผู้ให้บริการ payment gateway แล้วก็ต้องสมัครบริการรอเขา approve นะครับมีการเชื่อมต่อระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะใช้เวลานะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ cover อยู่ในคอร์สตัวนี้นะครับ ผมจะ พาทำ2วิธีแล้วกัน 1 คือแจ้งชำระเงินผ่าน Line OA สมมติว่าเรามี Line OA นะครับ เราก็จะแจ้งรายละเอียดไปว่า หลังจากที่เขา ยืนยันคำสั่งซื้อเข้ามาที่หน้า thank you แล้วเราก็จะบอกขั้นตอนไปว่า1 ให้แอดไลน์ไปที่ไหน2โอนเงินไปที่ไหน แล้วก็ 3 ก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเขียน text อธิบายให้เขาไปนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะใช้ Plugin นะครับ เป็น Plugin ของคนไทยนะครับ เป็น Plugin แจ้งชำระเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ แจ้งชำระเงินผ่าน Line OA นะครับ วิธีแรกนะครับ แจ้งโอนเงินทาง Line นะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวผมแนะนำวิธีนี้นะครับ เพราะว่าจะได้มีการเก็บฐานลูกค้าทาง Line ไปด้วยนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะครับพามาดูก่อนนะครับ ก็คือมันจะออกแนวดูแบบ manual manual นิดหน่อยนะครับ เราก็แค่จริงๆก็คือมาแก้ไขไอ้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็แก้ไขเพิ่มตรงรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าเนี่ยหน้าตรงนี้นะครับ ผมก็แก้ข้อมูลนิดนึงเป็นชำระเงินโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วเราก็บอกไปเลยว่าเราก็ส่งหลักฐาน การโอน เงินทางไลน์อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ text ตรงนี้ข้อความตรงนี้ก็ไปดีไซน์กันเอาเองนะครับ ทีนี้ขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมก็มาเขียนประมาณนี้ว่าการสั่งซื้อของคุณอยู่ระหว่างรอชำระเงินใช่ไหมกรุณาชำระเงินเพื่อยืนยันแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ 1 คือโอนเงินไปที่เลขบัญชีที่ปรากฏด้านล่าง แล้วตรงนี้เราก็มาใส่เลขบัญชีนะบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลขบัญชีธนาคารอะไรแบบนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นไปโชว์อยู่ที่หน้า thank you นะครับหน้าหลังที่ลูกค้ากดสั่งซื้อนะครับ2เราก็บอกไปเลยว่าให้แอดไลน์ไปที่อะไรแอดในนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือส่งสลิปยืนยันพร้อมแจ้งชื่อผู้สั่งซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆจะแจ้งอะไรก็ได้นะ จะแจ้งเป็นตัว ID ก็ได้นะครับ หรือ ไม่ใช่ ID สิ จะแจ้งเป็นตัว order ID นะครับหมายเลขคำสั่งซื้อก็ได้ เพราะว่าเราจะเห็นอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อของเราใช่ไหมครับ แต่จริงๆผมว่าง่ายที่สุดคือแจ้งชื่อครับ แจ้งชื่อผู้สั่งซื้อเราก็เห็นแถมลูกค้าก็ไม่ต้องมาจำเลข ID อะไรด้วย เขาก็แค่พิมพ์ชื่อเขาอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าอันเนี้ยก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าผมกลับมาที่หน้าตัว thank you เนี่ยนะครับ แล้วผม refresh ทีหนึ่งตอนนี้จะเห็นแล้วว่า เวลาลูกค้า อันนี้คือหน้าที่ลูกค้าสั่งซื้อสำเร็จนะ ก็จะบอกขอบคุณอะไรต่างๆนานา แจ้งข้อมูลเสร็จแล้วก็มัน ก็จะมีข้อมูลแจ้งตามที่เราพิมพ์ไปเลย การสั่งซื้อของคุณอยู่ระหว่างรอชำระเงิน กรุณาชำระเงินเพื่อยืนยันคำสั่งซื้อตามขั้นตอนนี้นะครับ 1 2 3 แบบนี้นะครับแล้วก็เลขบัญชีที่เราใส่ไปธนาคาร แล้วก็เลขบัญชีก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คิดว่าพอใส่ลงไปแบบนี้ลูกค้าก็น่าจะรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีช่องทางติดต่อ ช่องทางติดต่อกับเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะสะดวกลูกค้ามากขึ้น แล้วก็สะดวกเรามากขึ้นด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถคลิกไปแล้วก็เราก็จะเก็บข้อมูลเขาในไลน์แล้วก็อาจจะมีการสอบถามหรือพูดคุยอะไรต่อก็ไปว่ากันในนั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าจริงๆแล้วหน้าเนี้ยพอเราใส่ข้อมูลอย่างเงี้ยลูกค้าเนี่ยเท่าที่ผมเคยทำก็คือเขาจะโอนเงินทันทีเลยนะครับแล้วเขามาส่งสลิปเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะเหมือนกับรอเงินเข้าก่อนเลยใช่ไหมพอเงินเข้าแล้วเราก็ค่อยไปจัดการนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าไอ้ text ตรงเนี้ยที่เราใส่เข้าไปตรงเนี้ยด้านหลังตรงเนี้ย text ตรงเนี้ยนะครับ text ตรงนี้มันเป็น ถ้าเป็นภาษา programming เขาเรียกว่าเป็น HTML นะครับ HTML เราสามารถแต่งโน่นแต่งนี่เพิ่มเติมได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมอยากจะให้ผมบอก add line ไปที่ income in click นี่ใช่ปะทีนี้ผมอยากให้ไอตัวนี้มันเป็นลิงก์ด้วยอ่ะคือลูกค้าสามารถคลิกปึ้ง แล้วก็ ไปที่ Line แอดของผมเลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ HTML เข้าไปนะครับHTML เนี่ยเดี๋ยวผม จะเหมือนกับว่าให้โค้ดไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเผื่ออยากจะไปใช้นะ HTML ของลิงก์ก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างอันนี้นะ A นะครับแล้วก็ href อาจจะเป็น a href อันนี้นะครับแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไป สมมุติผมใส่ลิงก์มั่วๆไปก่อนนะ แต่จริงๆแล้วก็คือไปใส่ลิงก์ Line แอดของเราเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับอ่ะปึ๊บ เสร็จแล้วก็ อ่ะทำเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดู แล้วก็ slash a แบบนี้ไอตัว add line ไปที่เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น add line คลิกที่นี่อย่างเงี้ยแล้วกันนะคลิกที่ add line แล้วก็คลิกที่นี่อย่างเงี้ยแล้วกัน คลิกที่นี่อ่ะแล้วก็ส่งสลิปยืนยันพร้อมแจ้งชื่อผู้สั่งซื้ออ่ะโอเคประมาณนี้ ถ้าเกิดผมบันทึกการเปลี่ยนแปลงลองไปดูว่าเป็นไงเกิดอะไรขึ้น ถ้าผม refresh หน้านี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับกลายเป็น add line แล้วก็สามารถคลิกไปที่ line ของเราเลยได้อ่ะก็สะดวกมากขึ้นใช่ป่ะเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราเลยนะครับ ผมอาจจะดีไซน์เพิ่มเติมตัวนี้ด้วยก็ได้Header ตรงนี้อ่ะสมมติว่าผมวันนี้อยากจะให้มันตัวใหญ่นะ ผมก็จะใส่เป็น h1 เข้าไป ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ slash h1 ทีหนึ่งนะครับไอ้พวกนี้เป็นภาษา HTML นะครับ แล้วก็บันทึกดูซิว่าได้ไหม โอ้ไม่ผิด เดี๋ยวกันนะ slash ตรงนี้ต้องslash h1 แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอมาหน้านี้ผม refresh ทีหนึ่งปั๊บ ตรงนี้กลายเป็น h1 แล้วซึ่งน่าเกลียดมากๆนะครับ ตัวใหญ่เกินไปก็ไปเปลี่ยนเป็น h2 h3 อะไรแล้วกัน h3 ก็เล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับที่ข้างล่างนะครับ จะได้รู้ว่าใช้โค้ดอะไรแล้วก็ ได้แล้วแต่ก็จะเป็นคร่าวๆนะที่ผมคิดว่าได้ใช้ก็เนี่ยแหละไอตัว H เนี่ยแหละเห็นไหมเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น H3 แล้วเห็นไหมครับมันก็ดูดีขึ้นเห็นป่ะพวกนี้มันขึ้นอยู่กับเราดีไซน์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ text ขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยดีไซน์ได้เต็มที่นะครับก็ดีไซน์ให้เขา คือเหมือนจินตนาการถึงลูกค้าแล้วกันว่าเวลาลูกค้ามาถึงหน้าเนี้ยแล้วเขาจะทำอะไรต่อเขาจะอ่านและเจออะไรและทำอะไร แล้วก็ออกแบบมานะอย่างของผมก็คิดว่าประมาณนี้โอเคแล้วนะครับมีรายละเอียดการโอนเงินเสร็จแล้วก็คลิก add ไลน์แล้วก็ไปแจ้ง ชำระเงินทางไลน์นะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับ มาดูอีกวิธีนะครับ แจ้งชำระเงินโดยการกรอกแบบฟอร์มนะครับก่อนอื่นก็จะให้อัปโหลด Plugin นะครับเพิ่ม Plugin ใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อัปโหลดนะครับซึ่งผมจะมีเดี๋ยวผมจะมีไฟล์แปะไว้ให้ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับเป็นไฟล์ Plugin นะครับก็มากดอัปโหลดแล้วก็ choose file ตรงนี้นะครับเลือกไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะครับไฟล์มันชื่อ WPDTPAYMENT นะครับก็จริงๆแล้วอันนี้เป็น Plugin ที่ ทำโดยคนไทยนะครับแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าจะมีหาไม่แน่ใจว่ายังหาโหลดได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอามันมา modify นิดหน่อยให้มันเหมือนกับว่าง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกกับลูกค้ามากขึ้นนะครับ หลังจากที่อัปโหลด Plugin activate install และ activate เสร็จแล้วนะครับให้มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ Plugin มันจะมาการตั้งค่า Plugin มันจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับพอกดตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับเราก็มาใส่ข้อมูลเลยนะครับถึงก็คือว่าเราอยากให้เนี่ยเวลาลูกค้ากรอกแบบฟอร์มส่ง ชำระเงินนะครับแจ้งชำระเงินนะอยากให้ เวลาเขากด ยืนยันส่งเนี่ยอยากให้ไปถึงอีเมลไหนก็อีเมลเรานะครับจากไหนก็จากอีเมลเราเนี่ยแหละครับก็คือเราเป็นคน ส่งอีเมลมาหาเราเองเพื่อแจ้งว่าลูกค้าชำระเงินนะครับหัวข้อก็อย่างเช่น ลูกค้าแจ้งชำระเงินอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ไปลองออกแบบกันดูนะครับเอาที่แบบว่าเราเห็นแล้วเราแบบhappy ได้เงินแล้วอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าแจ้งชำระเงินประเภทรายการนี้ข้ามไปเลยไม่ต้องใส่นะครับรายการธนาคารอันนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีหลายบัญชีธนาคารนะ ถ้าเกิดว่ามีหลายบัญชีธนาคารก็ใส่ไปได้เลยหลายอันนะครับเสร็จแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับหลังจากที่ลูกค้าส่งข้อความส่งแบบฟอร์มชำระเงินอยากจะให้แจ้งข้อความอะไรถึงลูกค้าก็มาใส่ข้างล่างนี้นะครับเช่นอันนี้แหละครับเราได้รับข้อมูลแจ้งชำระเงินแล้วนะ จะส่งของภายใน24ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับเสร็จแล้วกด save ตรงนี้นะครับ save change นะครับเสร็จแล้วด้านล่างนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีฟอร์มแจ้งชำระเงินเป็น short code ให้เราแล้วก็รายการธนาคารเป็น short code ให้เรา2อัน นะครับ ให้ไปที่หน้าตั้งค่า Woocommerce แล้วก็ตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับไปที่ Woocommerce ตั้งค่าแล้วก็ไปที่การชำระเงินอันนี้นะแล้วก็ที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้มากดจัดการแบบนี้นะครับ ผมว่าคือเนี่ยผมเปิดออกมาเป็น2แท็บเห็นปะเพื่อที่มันจะได้ทำงานง่ายนะครับก็แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับจากก่อนหน้านี้ที่เป็น เรามีการให้ข้อมูลว่าให้ add ไลน์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ก็มาแจ้งก่อนอื่นผมจะแจ้งตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติมผมแก้ไปเป็นชำระเงินโดยการโอนแล้วก็กรอกข้อมูลแจ้งชำระเงินนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะแก้ตรงนี้ที่หน้าเช็คเอาท์ลูกค้าจะเห็นอ๋อวิธีการชำระเงินโอนเงินนะแล้วให้ทำแบบนี้โอเคโอเค ยืนยันก็เขาก็จะกดสั่งซื้อปึ้งเขาก็จะมาที่หน้าสั่งซื้อนะครับจากนั้นด้านล่างนี้ขั้นตอนนะครับก่อนอื่นผมก็จะใส่หัวข้อไปว่ากรุณาโอนชำระเงินและกรอกแบบฟอร์มเพื่อยืนยันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะใส่ผมจะทำให้มันเป็น heading ตัวใหญ่หน่อยนะครับ H3 นะครับแล้วก็ผมก็จะเอา shortcode เนี่ยนะครับ ผมอยากให้แบงค์ขึ้นก่อนผมก็จะเอา shortcode ที่เป็นตัวแบงค์ตัวนี้นะครับ Copy อันนี้นะครับแล้วก็มาวางเสร็จแล้วข้างล่างก็เป็นแบบฟอร์มนะครับก็จะ Copy ตัวนี้ WPDTPAYMENT ตรงนี้แล้วก็เอามาวางตรงนี้จากนั้นก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงแค่นี้เองนะครับคราวนี้เวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อเสร็จมาที่หน้าสั่งซื้อตรงนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคราวนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับสั่งซื้อเสร็จแล้วได้รับรายการแล้วนี่นี่นะแล้วก็หัวข้อที่ผมตั้งไว้กรุณาโอนเงินและกรอกแบบฟอร์มใช่ไหมครับ รายการธนาคารก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมีธนาคารอื่นๆมันก็จะไล่ไล่ไล่ลงไปตรงนี้นะครับเสร็จแล้วข้างล่างก็จะมีกรอกข้อมูลแจ้งชำระเงินนะครับลูกค้าก็ใส่แค่ชื่อเบอร์โทรแล้วก็อีเมลรายละเอียดอื่นถ้าลูกค้าอยากใส่ก็ใส่ถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่นะนี้มันไม่ได้เป็นดอกจันเห็นไหมครับใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วสุดท้ายก็คือต้องแนบสลิปแล้วก็กดแจ้งชำระเงินนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะมาทดสอบการกรอกข้อมูลแจ้งชำระเงินกันนะครับตอนนี้ผมก็กรอกชื่อแล้วเบอร์โทรแล้วอีเมลแล้วนะครับก็กดแจ้งชำระเงินกดไม่ได้เพราะว่ายังต้องแนบสลิปด้วยนะครับก็มากด choose file ตรงนี้นะครับลูกค้าก็จะมาแนบสลิปตรงนี้นะครับจริงๆแล้ว อีเมลเนี่ยกรอกมั่วไม่ได้นะเพราะว่าฟอร์มมันถูกออกแบบมาว่าให้ต้องเป็นอีเมลเท่านั้นนะครับส่วนสลิปเนี่ย แนบรูปมั่วได้เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเราก็ต้อง cross check ด้วยนะครับว่าจริงๆเขาส่งสลิปมาจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นส่งไฟล์สลิปมาเนี่ยครับแล้วผมกดแจ้งชำระเงินปุ๊บนะครับ มันก็จะ กลับมาที่หน้าเดิมแหละแต่มันจะมีข้อมูลตรงนี้แจ้งว่าตามที่เราตั้งเลยตามที่เราตั้งไว้อยู่ที่ไอตัว plugin จำได้ใช่ไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ ที่ตั้งค่าแล้วก็ตัว plugin ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราตั้งค่าข้างล่างนี้นะครับซึ่งผมก็ยังย้ำอีกทีนะครับถ้าทำธุรกิจออนไลน์จริงจังก็ให้อาจจะเหมือนกับใส่ข้อมูลว่า add ไลน์มาที่นี่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปออกแบบตรงนี้กันดูนะครับเสร็จแล้วทีนี้ อีเมลคำสั่งซื้อก็จะเข้ามานะครับอยู่ที่ตรงนี้คำสั่งซื้อแล้วก็ พอได้เนี่ยครับจะมีเราจะได้ คำสั่งซื้อใหม่เพราะว่าลูกค้าสั่งซื้อใช่ไหมครับแล้วก็มีการแจ้งชำระเงินเนี่ยครับ นี่คืออีเมลแจ้งชำระเงินนะครับก็จะมีบอกว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีสลิปแนบมานะครับเราก็มาเช็คดูโอเคลูกค้าส่งสลิปถูกต้องเรียบร้อยชื่อคนนี้คนนี้อย่างนี้นะครับใช่คนนี้จริงๆเราก็มาคลิกที่คำสั่งซื้อแล้วก็คลิกที่คำสั่งซื้อลูกค้านะครับเปลี่ยนจากแจ้งชำระเงินเป็นส่งของแล้วแล้วก็กดอัปเดตนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมต้องมากดตรงนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้รับอีเมลนะครับดำเนินการตามคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว จะได้รับอีเมลแจ้งตัวนี้นะครับ ซึ่งอีเมลนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับ วิธีแก้ไขก็เหมือนเดิมนะครับ Woocommerce มาที่ตั้งค่า แล้วก็มาที่อีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับลองไปแก้ไขกันดูไอ้ส่งของแล้วก็อันเนี้ยนะครับ ก็เข้าไปจัดการแล้วก็เข้าไปแก้ไข แล้วก็ออกแบบ text ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ครบ loop แล้วนะครับ ครบ loop ครบทุกอย่างแล้วไล่ไปตั้งแต่ sale page นะครับ ไปที่หน้า add สินค้าไปใส่ cart นะครับไปเช็คเอาท์แล้วก็หน้า thank you โดยที่เราก็จะมีการแจ้งชำระเงินแบบทั้งทาง Line แล้วก็ทางการกรอกแบบฟอร์มนะครับ ตอนนี้ครบ loop ของ sale page แล้วนะครับ เดี๋ยวบทหน้าผมจะพาไปดูลูกเล่นอีกสักอันหนึ่งนะครับ นั่นคือการที่แทนที่เวลาที่ลูกค้าสั่งสินค้ามา เราจะมาเปิดเมลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการที่เวลาลูกค้าสั่งสินค้าปั๊บเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนมาทาง LINE ส่วนตัวของเราเลยนะครับ ใน LINE แอปพลิเคชัน LINE เนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้คิดว่าทุกคนใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะสะดวกกับเจ้าของร้านมากกว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันบทหน้านะครับ